เรารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มีแบบอิสรภาพอย่างแท้จริงอ่ะอืมก็เลยได้ทดลองอะไรแบบที่สนุกทุกวินาที การจะไปไหนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อแซนสุวรรณยาศักดิ์สมบัติค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคนทำสีจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีทั้งสอนด้วย แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ เอออยากแบบว่าไปผจญภัยสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลยงั้นไปเรียนดีกว่าจะได้ไปได้นานๆ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่อินเดียค่ะ เป็นปริญญาโท จะไปเรียนยังไงให้สนุกในงบประมาณที่ที่ตัวเองแบบเป็นเงินของตัวเอง แล้วถ้าเราจะพึ่งพาตัวเองในแบบที่เราแบบใช้อะก็คือเราวาดรูปอะเราสามารถที่จะทำวัสดุขึ้นมาด้วยตนเองได้ไหม เหมือนเป็นแบบความคิดคอนเซปต์คร่าวๆตอนที่จะเป็นตอนที่จะไปเรียนปริญญาโทค่ะ ว่าฉันจะทำแบบ นู่นทำนี่ใช้เองทำกระดาษทำพู่กันทำสีใช้เองค่ะ หลักๆของเราตอนนี้เราทำสีมากกว่าวาดรูป แล้วบางทีตัว palette สีเราก็เหมือนเป็นงานศิลปะ ก็ค่อยๆเริ่มศึกษา ไม่ก็ไม่ได้ศึกษาเราเหมือนเล่นมากกว่า เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ เป็นศิลปินที่รู้จักกันแบบห่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาเห็นว่ามีทำก็เลยถามว่ามีขายไหมแบบเขาไม่ได้อยากทำเอง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบอ๋อแบบ มีคนสนใจเป็น product ด้วยที่สำเร็จแล้ว ก็เลยเริ่มทำจากจุดนั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบอุ๊ย เริ่มมีเด็กๆ เริ่มมีแบบว่าเด็กๆมาเรียน ก็แบบสีน้ำบางบางเด็กเด็กๆบางคนยังไม่ถนัดที่จะใช้พู่กันแบบเขาถนัดที่จะใช้สีเทียนมากกว่า แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยสีเทียนมันสัมผัสกับมือโดยตรง ถ้ามันธรรมชาติหมดเลยมันน่าจะดีนะ ก็เลยเริ่มทดลองทำสีเทียนค่ะ กระบวนการใช่ไหมก็ ทดลองจาก ดอกไม้ใบไม้ แล้วก็ทดลองดินทดลองถ่านด้วย เพราะว่าชาวบ้านเขาทำจากเตาฟืนเขาจะมีถ่านสีดำๆแล้วก็ ก็ทดลองบนกระดาษ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สีที่เป็นดอกไม้ใบไม้ เมื่อผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งสีเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล ส่วนที่เป็นดินที่เป็นถ่าน สียังอยู่ดีเหมือนเดิม แต่มันเป็นผงๆ เราสนุกกับการที่แบบได้เจอคนนะ พอมาหลังๆมานี้แล้วอ่ะ เรารู้สึกว่า สิ่งนี้เป็นแบบ มีเดียที่ทำให้ เราได้เจอกันหรือแบบแม้กระทั่งวันนี้ หรือแบบทำให้คนได้มาเจอเราหรือเราได้ไปเจอคน เราเป็นคนเหมือนแพ้สารเคมีง่าย เป็นคนผิวลอก เป็นคนผิวแห้ง พอโดนสีเคมีจากที่ตอนเรียนทำชิ้นใหญ่ๆอยู่กับมันตลอดเวลา ก็จากที่ลอกแบบ ไปแค่แบบ layer เดียวมันก็ลึกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่สมาน มันก็ไม่สมานกลับมาเลยอะค่ะ เราอาจจะสนุกกับการแบบใช้เขาในการนำพาอะไรบางอย่างหรือ healing ตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เราน่าจะสนใจอันนั้นในตอนนี้ถามว่านำพามัน เพื่อเพื่อ เยียวยาทั้งตัวเองและผู้อื่นได้เราว่าน่าจะเป็นอันที่เรา กำลัง ฝันอยู่ <laughs> เราว่ามัน save ชีวิตเราแล้วหนึ่ง เมื่อเรารู้สึกเรารักร่างกายตัวเองมากขึ้นเรารักชีวิตตัวเองมากขึ้น เราว่าถ้าเรารักร่างกายเราได้อย่างจริงๆรักชีวิตเราได้อย่างจริงๆอ่ะเราก็น่าจะรักทุกคนได้นะแล้วก็รักสิ่งอื่นๆรอบตัวเราได้